งบประมาณจากรัฐบาลให้อยู่ลำดับต้นๆนะครับตอนตอนนี้ก็ให้ งานนนทบุรีแฟร์ สองศูนย์ งานหนึ่งที่เราเพิ่งผ่านไปนะครับของฝั่งเจ้าพระยาเพิ่งจบไปเมื่อคืนนะครับ ก็เราเพิ่งจัดมาสองครั้งเอง เอ่อปีปีก่อนหน้านั้นหนึ่งครั้งและครั้งที่สองคนมาก เช่นเดียวกันครับงานนนติดตลาดเมื่อไหร่ นนท์ต้องยิ่งใหญ่เพราะนั้น เลยเลยขออนุญาตยกตัวอย่างแล้วก็ขอบคุณกลุ่มยางที่เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมงานสองฝั่งที่ผ่านมาด้วยเมื่อมาได้ต่างๆทั้งสิบสี่สถานี นะครับที่ดูตัวเลขทั้งหมดนะครับ เราลงทุนแต่ผมมั่นใจว่างานนี้เงินสะพัดเกินสามสิบล้าน เดียวเขาได้ไปใช้ชีวิตได้ไปทำโปรโมทไปทำให้คนรู้จักจังหวัดนนทบุรีของเราวัฒนธรรมดีๆประวัติศาสตร์ดีๆของนนทบุรี มันแพร่กระจายไปทั่วนะครับการทำงานต่างๆร่วมกันอย่างเต็มที่ตอนนี้ได้
ผู้ประกอบการรุ่นใหม่ใช่ไหมคะและได้รับเกียรติจากพี่รุ่นใหญ่ บ้านเราจะมีแต่พี่เท่านั้นนะคะน้องๆก็จะเรียกแบบนี้กันนะคะกราบขอบคุณจากน้องเรียนปรึกษาท่านวิทยากรแล้วนะคะท่านบอกน้องไม่เป็นไรขอสองบรรทัดแรกพอรับมือของภาคเอกชนนะคะท่าน ขอเรียนเชิญนะคะท่านวัน
ท่านครับนะสวัสดีท่านรองผู้ว่าประธานนะครับคิดว่าถ้าเกิดจะมาพูดที่นนท์เนี่ยถ้าพูดเรื่องประเทศใหญ่ไปเดี๋ยวท่านนี้เขามีจากอินเทอร์เน็ตมานะครับเป็นภาพ หลายคนคงเคยได้ยินท่านนายกพูดถึงเรื่องหนึ่งจุดถ้าเกิดท่านดูข่าววันนี้ประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นเหมือนกับ